สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอคลิปแรกนะฮะ ที่เกี่ยวข้องกับ ไม้ใบ วันนี้นะครับ จะมาแกะกล่อง Colocasia ที่ผมสั่งซื้อมานะฮะ อันนี้เท่าที่ดูก็ ถูกแพ็คมาอย่างดีอันนี้กล่องชั้นที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า Colocasia ที่ซื้อมานี้ เป็น Colocasia ชนิดใดนะครับ ยังไม่พลาดนะครับ นี่น้องเขา ทางผู้ขายนะครับ เขาถอดกระถางส่งก็โอเคนะครับ แล้วก็ใช้ กระดาษทิชชู่ชุบน้ำ กระดาษทิชชู่ชุบน้ำ ห่อรากมานะครับก็โอเคนะครับได้ถือว่า ก็มีความเข้าใจในการ ส่งต้นไม้นะครับ บางที ต้นไม้มันก็ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ส่งมาทั้งกระถางนะครับเพราะว่าอาจจะเกิด ความเสียหายจากการขนส่งก็เป็นได้นะ นี่โอเคแล้ว ออกรากใหม่ นี่ครับรากใหม่นี่ ออกติดกระถางมาเลยด้วยก็มีนะครับ รากเพียบนะฮะ ราก ใหม่รากคนอ่อนที่ออกมาก็เยอะนะครับ รากฝอย โอ้โห มีหน่อติดมาด้วยนะครับสองหน่อ นี่นะครับตัวนี้ลืมบอกชื่อนะครับ นี่ Colocasia Kona Coffee นะครับ เป็นต้นแรกนะครับของผม ต้นนี้ ยังไม่เคยมี เดี๋ยวจะปลูกนะครับได้ทำการปลูก เตรียมกระถางก่อนครับ ตอนนี้ผมไปได้ กระถางมาแล้วนะฮะนี่เราจะใช้ขนาดกระถางประมาณ กระถาง6 นิ้วนะครับปลูกนะฮะ แล้วก็เราก็จะมาจับราก ลงไปปลูกวัสดุปลูกที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้กาบมะพร้าวสับนะฮะลองก้นกระถางไปก่อน นี่เป็นกาบมะพร้าวสับ ที่ผม แช่น้ำไว้แล้วนะครับ แช่น้ำไว้แล้วประมาณ หนึ่งคืนนะครับ เพื่อให้ กากมะพร้าวสับมีความชื้น หลังจากนั้นนะครับก็จะมาจัดรากเขานะ ผมจะปลูกลงในกระถาง แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปลูกเลี้ยงไว้ในเนอร์เซอรี่ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่ารากมันเดินดีแล้ว ยอดมันเดินดีแล้วนะครับ ผมก็ จะย้ายลงกระถางใหญ่ที่ อยู่กลางแจ้งนะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้มีการเจริญเติบโต อย่างเต็มที่นะเหมือนกับธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่นะครับ แล้วก็ลักษณะของไม้กลุ่ม พวกนี้ถ้าเกิดว่าใบของเขาดำเนี่ย เขาก็จะ มีลักษณะที่สวยงามนะครับ ก็จะลอง ไปประมาณขนาดนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ วัสดุปลูกที่ผมเตรียมไว้นะครับ วัสดุปลูกที่ผมเตรียมไว้นี่ก็จะมี พีทมอสนะฮะพีทมอสชนิดหยาบนะครับ กับเพอร์ไลท์นะฮะอย่างอัตรา1 ต่อ 1นะครับแล้วก็จะมีปุ๋ยละลายช้านะครับ ใส่ลงไปด้วยนะไม่เยอะนะฮะพอประมาณนะครับ สูตรนี้เนี่ยที่ผมลองใช้ดูเนี่ย ก็ปรากฏว่าก็ได้ผลดีนะครับ ไม่ได้จุกจิกไม่ได้อะไรมากต้นไม้ก็สวยงามฮะ อย่างดูต้นนี้ครับ นะครับ นี่ก็ โลคาเซียนะครับนี่เป็นอะโลคาเซียลูกิวัน นะฮะสวยงามนะใบ แข็งแรงดีนะครับไม่มีปัญหาและอุปสรรค ใดๆไม่เกิดโรคนะไม่เกิดแมลง นี้เนื่องจากพีทมอสเนี่ยที่เราซื้อมาเป็นแบบสำเร็จรูปนิดหยาบ เขาก็จะมีปุ๋ยนะเขาผสมปุ๋ยผสมอะไรมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรา สวยงามแข็งแรงนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะ ผสมใหม่นะฮะมิกขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ แล้วแต่สูตรนะฮะสูตรของใครสูตรของมันนะครับแต่ผมก็จะประมาณนี้นะฮะ จากนั้นนะครับ ผมก็จะเอาลงจัดรากเรียบร้อยนะครับ ใช้ วัสดุปลูกใส่ลงไปนะฮะ พวกนี้ เท่าที่สังเกตที่ผมปลูกมานี่มัน เลี้ยงไม่ยากนะ เลี้ยงง่ายนะ วัสดุปลูกก็ทั่วไปนะ ใช้ดินผสมก็ได้นะ บางคนก็ขุด ลงดินไปเลยก็มีนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติของเขาเขาก็ น่าจะอยู่ แบบลักษณะ ชอบ โคลนหรือเปล่าเหมือนบอนนาอะไรบ้านเรา นะ กดปลูก พอประมาณนะครับ นี่ครับไม่นานครับผมว่าน่าจะใช้เวลาไม่น่าจะเกิน 2 สัปดาห์ถึง3 สัปดาห์ก็น่าจะ ต้นก็น่าจะตั้งตัวได้ดีแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ Kona Coffee ของผมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะ สถานที่ปลูกเลี้ยงลมมันแรงก็อาจจะหาไม้หาอะไรมาปักก็ได้นะ เดี๋ยวตัวนี้นะครับอีกประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับ หรือประมาณ20 วันเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าพัฒนาการของมันจะเป็นถึงขนาดไหน นะฮะตอนนี้มี2ใบนะฮะ2ใบที่ยังสดใหม่อยู่นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ